สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสุขุมสุขนครับมื้อนี้กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วครับผมกับหนุ่มบ้านนาพาม่วนครับ มื้อนี้นะครับเฮาอยู่ที่อำเภอภูผาม่านครับผม นี่ก็คือเขื่อนห้วยม่วงครับพี่น้องมื้อนี้เบิ่งได้ก็มาติดตามบรรยากาศกันนะครับเนาะสำหรับ มื้อนี้นะครับว่า สิพาเที่ยวพาม่วนจังใดแน่นะครับเนาะเดี๋ยวติดตามกันนะครับ นี่ครับบรรยากาศครับพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยครับนี่บรรยากาศ อันนี้อยู่ที่ห้วยม่วงครับผม อำเภอภูผาม่านนะครับเนาะ เป็นทางเขาครับพี่น้องเป็นบรรยากาศครับ สำหรับการ ล่องแพครับ นี่คือบรรยากาศครับพี่น้อง บรรยากาศการล่องแพนะครับเนาะ อย่างสวยงามเลยครับพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้องมื้อนี้ภารกิจของเราก็คือ ขึ้นมาหาทีมงานนะครับ เพราะว่าเพิ่นว่าทีมงานเขาตอนนี้อยู่บนเขานะครับ ก็เลยขึ้นมานะครับ เบิ่งว่าสิไปพบพ้อทีมงานอยู่หม่องใดนะครับ พี่น้องคอยติดตามนะครับ ตอนนี้เขาก็มาถึงแล้วนะครับเนาะทีมงานครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ มาผู้เดียวครับ อันนี้ทีมงานกำลังถ่ายทำมิวสิกนะครับเนาะ นี่ครับนักเขียน100 ล้านวิวครับ
โอ้ครับ
อาจารย์เกษม
ครับผม
นะครับ
ครับมื้อนี้พาน้องๆมาถ่าย MV ครับ <laughs> lip sync อิหยังก็เพลง cover ครับ หนาวนี้ที่ภูน้อย
<laughs>
แม่ แดดอาจจะยังแห้งๆอยู่เดี๋ยวถ่ายเก็บไปเรื่อยๆครับ น้องมีผู้บ่าว น้องมีผู้บ่าวแล้ว ที่แค่ยังยืนข้างเวลาที่เธออ้างว้างที่สกลตอนนี้หนาวแล้วบ้านน้องสกลหนาว คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าว น้องมีผู้บ่าว
สวัสดีครับ
นี่ครับอาจารย์ภูมิชัยภูมิครับผม
ครับผม <laughs>
ฝ่ายผลิตพิณ
ครับผม
มีอย่างเนี้ยครับอาจารย์ครับผลิตอย่างเนี้ยครับผม
ผลิตอยู่บ้านนี่ก็ที่เป็นส่วนมากก็จะเป็นพิณโปร่งธรรมดานะครับ ตามสไตล์ของ ผู้อยากได้นะครับ แล้วก็พิณโปร่งไฟฟ้า
ครับผม
พิณไฟฟ้าแล้วก็โปงลางครับ
ครับคันพี่น้อง FC อยากได้นี่ติดตามทางใดครับผม
ไปที่ Facebook ภูมิชัยภูมิครับ ติดตามได้ช่อง
ภูมิชัยภูมินะครับครับผู้ใดสนใจอยากสิได้พิณนะครับได้เครื่องดนตรีพื้นบ้านเนาะครับอาจารย์ครับ
แมนครับภูมิชัยภูมิ ครับ ครับแมนครับ หรือเข้าไปในYouTube พิมพ์คำว่าภูมิชัยภูมิก็ที่ขึ้นครับ
ครับผม
แมนครับ ติดต่อได้ครับ
อาจารย์ภูมินะครับ
ครับ <laughs> อา
นี่ครับบรรยากาศครับผม
<laughs>
ได้เร็วได้เร็ววันว่าอยากเห็นถ่ายรูปหรือว่าถ่ายรูป
เอา นี่พี่ได้อยู่ในช่อง
บ่เคยเห็นอันนี้จักเทื่อดิ
ฉันหนาวโดยไม่มีแบบแผนหรือว่าแบบแผนในความรักตัวฉันมีเพียงแค่สองแขนไม่คอยกอดเธอในยามจะพักฝันถึงเธอเป็นกิจวัตรฉันฝันในมากกว่า10บรรทัดฉันฝันฉันฝันถึงเธอในตอนที่หลับตา ตื่นมาในความเป็นจริงมันไม่มีเธอคอยเคียงข้างอยู่โดดเดี่ยวเดียวได้ในความเป็นจริงที่อ้างว้างคำทุกคำที่สั่งการยังจดจำทุกวาจา แม้กาลเวลาจะเปลี่ยนไป
นับเบิ่งแล้วไป ที่เจ้า
Low battery, please charge.
หน้าตา
แบตมันจะหมดหรือเปล่า
Low battery, please charge.
แบต low battery มันบอกว่าแบตเตอรี่จะหมดนะ
Low battery คือว่ามันสิเบิดแล้ว
low battery
บรรยากาศบน
แม่แบตเบิดบ่เนี่ย
แพครับผม
low battery มันบอก
แม่ แบตเบิดบ่เนี่ย
แม่นแม่น
ว่า low battery แบตหมด
ขออันใหม่หน่อย
ว่าของผมก็บอกที่แล้ว
มันนั่น
แบต
low bat low bat แล้วมันบอก
บ่ติดแล้วครับ
low battery
เบิดแล้ว
เป็นไงครับบรรยากาศมื้อนี้ครับผม
ครับม่วนครับผมอาจารย์ โดนๆมาเทื่อครับผม
บ่ติดลิขสิทธิ์ดอกครับเพลงเมื่อกี้นะครับผม
<laughs>
จักเพลงไผครับ
ตัวจริงเสียงจริง
ฝากไว้ก็แล้วกันครับกับผลงานเพลงเอียงก็ครับ
จักเพลงไผครับ
มาตัวใดครับ
หมาตัวใดครับ
มาตัวใดนะครับพี่น้อง
นี่ครับผู้ใส่เด็กเสียแดงๆนะครับลอง
<laughs> บอแล้วครับผมอันนี้ครับตัวจริงเสียงจริงครับศิลปินเพิ่นครับ ศิลปิน100 ล้านวิวเขียนเพลงได้ครับ
100 ล้าน
เขียนเพลงได้ครับ
มาตัวใดครับเข้าไปได้ที่ช่อง
ครับผม
YouTube บุญมามิวสิก
มา
ครับ
นะครับ
มิวสิกครับ ฝากเข้าไปกระทืบส้นเท้าให้เลยนะครับ
นี่ครับบรรยากาศครับผม สุดยอดอันนี้อยู่แสครับ
อยู่ไอ้ ห้วยม่วงครับห้วยม่วงภูผาม่าน
เขื่อนห้วยม่วงภูผาม่านนะครับบรรยากาศล่องแพนะครับ นี่ครับศิลปินของเรา
มีสองท่านครับมีท่าน ไปอัศดาวุฒิครับ ครับ เจ้าของผลงานเพลงเหตุการณ์บานปลายครับผม
การบานปลายติดตามได้อยู่แสครับผม
ช่องบุญมามิวสิกครับ
มามิวสิกนะครับ โอ้แดดไรพี่น้องเอ้ย นี่ครับเบิ่งบรรยากาศครับผม เอาแม่ นี่ครับบรรยากาศครับ โอ้ไม่ยังคือควันมาฟังนี่เหมือนครับเนี่ย
วิวดีครับวิวดีโอ้งานดีงานดี
เห็น โอ้เห็นผู้สาว
เขาจงใจจอดบ่มีบ่ เอ๊ะทุนเพิ่น
โอ้เพิ่นมัดนี้โอ้เอา
บรรยากาศร่องแพครับ
นี่เอาโอเค
เพิ่นเห็นวิวดีครับเพิ่นเลยจอดครับ
ได้บ่ครับ
ได้เบิดได้เบิด
เหลี่ยมตาเหลี่ยมตา
ได้ทั้งเบิดเลยคุกทั้งเบิด
ครับ มีเพลงไอ้
มาแล้ว
อาจารย์ครับวิวดีป่ะครับ
ดีครับดีครับ วิวดี วิวดีสำหรับน้อง
มีเด้
ชุบก็ไปหันหลังให้
เอาคือหันหลังให้ครับ
ตกน้ำก็ได้ต้องมีคนเทียม
เพราะมันมีคนเด็ดแทนหลาย
ทีมให้
แทนหลาย
ต้องมีผู้ตามยังที่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ่านมา บางทีสักครั้งตอนนี้หนาวแล้วอาจน้องทางนั่งหนาวยังที่คิดถึงจังอีกแล้วแต่ปาตอนนี้น้องมีผู้บ่าว
ไปก็จำได้ง่ายดี
ไปแล้วครับบัตรกลับครับพี่น้อง
ศาสตร์นี้ ศาสตร์นี้สิบ่อยู่มาโดนสิบ่ลา
เขาเดี๋ยวมัน
แด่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  มาซาเดอเกี่ยวเดอ ที่ต้องตอเธอให้คืนมาขอพี่เนี่ย
ถึงเขียวนามสกุลเป๊ะเป๊ะ
เนี่ย
จะนั้นเป๊ะแต่ยังรักถึงเธอ
ดาวบันดอนก็มาบัด
ว่าปวดมือ ไม่ได้เล่นเท้าเดิน ปวดมือปวดแล้วมันมีแต่เท้าเนาะ
เก่ง
เลี้ยงไม่ตาย
ไผ่ไผ่ปะน้องขี้คายสำหรับอายบอกเคยได้บอกเธอ รัก แต่เกี่ยวเท่านั้นเด้ออาจนเสียงเหลือน้อง
อันนี้คาโป้ครับ
อันนี้ค่าโบก
ขึ้น อายสาลา ที่เตรียมเงินขาดตั้งของมันงานคอยบ่ได้เกี่ยวมาเป็นแม่บักคำคำน้อยชีวิตคอยต้องคอยนำ ใช้วันเราว่าเสียงลำไปสู่ใช้วันเราว่าเสียงลำไปสู่ตั้งแต่ผู้ลงเรื่องมาบางไอยังไงละบางครั้งกันเกี่ยวเท่านั้นที่เป็นหนึ่งในใจผมมีไฟมาแทน ผู้ดี เป็นแฟนอายเป็นแฟนอาย แต่ เดียว ตีบ้างเลยพวกเลย
มันมึงอยู่แล้วมันมึงแล้วโอ้ย โอ้ย ปวดแขน เลย
บรรยากาศขากลับครับ <laughs> ยามแรงๆ ดาวบ้านดอน
พี่เจ้าปันหนอน
โอ้แน่นอนครับวะ โดดน้ำไหม ตอนนี้แพ้เขาฟังแล้วครับผม บรรยากาศช่วงขากลับครับ
ครับครับผมครับครับ
<laughs> ฝากผลงานฝากผลงาน
ฝากติดตามนั่นนะครับผมอัน
เท่
บ้านนี้ที่สกลครับผม เร็วๆนี้ครับ
สิได้ปิดคลิปลาไปก่อนครับพี่น้องครับ ตรงนี้ครับ กับทีมงานเขากำลังเก็บของครับผม <laughs> เก็บของกลับบ้านนะครับ
อย่าลืมของเด้อ
นี่อำลาพระจากครับคลิปหน้าจังมาพ้อกันไหมครับผม
See you again.
ได้ก็ได้
สำหรับคลิปนี้ครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ